วัสดีค่ะ จูงหมาน้อยเดินทำคลิป รอบๆเมืองเล็กๆเนี่ยค่ะ จะให้ดูอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นซุกนะคะ ซุกหรือจิงจูฉ่ายเกาหลี ส่วนนี้เป็นตะโก้ง ตะโก้งนี่เป็นยานะ กินได้ กินได้จริงๆค่ะ แล้วแต่คนชอบ มันจะมีรสลื่นๆ มันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ลื่นๆค่ะ งามเลยแหละเนี่ย อืม อากาศวันนี้ก็ยังชั่วหน่อย เจ็ดสิบ ฟาเรนไฮต์ ไม่ร้อนจัดค่ะ นั่นก็เป็นต้นผักกาดเล็กๆอยู่ค่ะ ไม่เห็นกระต่ายป่า วันนั้นมีกระต่ายป่าตัวหนึ่ง อุ้ยดูตาโก้ง คนจีนเขาจะเก็บไปขายที่ไชน่าทาวน์ พาวละ พาวละสองเหรียญ วันนั้นเจอกระต่ายป่าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไปไหนเนาะเจ้ากระต่าย เดินดูเห็ดตามสนามบ้านคนค่ะ บางบ้านก็อยู่ด้านหน้า อุ้ยดอกสร้อยทองกำลังจะออกดอกแล้วค่ะ สร้อยทองนี้ก็เป็นยานะ แต่คนที่เป็นความดันสูงเขาห้ามกิน นี่ไงคะผักกาด คืน จะคืน ใบจะ จะหยาบคล้ายๆกับใบของ ของ radish นะคะ ซุกนี่ก็โตแล้ว ไม่มีสภาพหลงเหลือแล้ว หอมมากนะซุกเนี่ย โตๆเนี่ยยิ่งหอม ฮัลโหล <laughs>
Very pretty.
Thank you เขามาเดินค่ะ เขามาเดินก็ทักทายค่ะ อู้ด้านซ้ายมือนี่เป็นร้านอาหาร เขาย่างค่ะ ได้กลิ่น ได้กลิ่นอาหารที่เขาย่าง เดี๋ยวดูก่อนเขียวๆ ข้างหน้าเนี่ย อ๋อ นึกว่าเป็นผักกาด ไม่ใช่ค่ะ เป็นเขี้ยวสิงโตกับ กับหลายอย่าง เขี้ยวสิงโตเนี่ยทนจังนะคะ ต้นผักบุ้งเปรี้ยว โหน้ำขึ้น น้ำสูงน้ำเยอะจัง ผักกาดไม่เจอแล้วค่ะ ผักกาดนี้ชอบอากาศเย็นนะ ไม่เจอ องุ่นป่ามีช่อไหม ตรงเนี้ย ต้องมองดีๆนะ ใบจะบังค่ะ จะมองไม่ค่อยเห็นช่อองุ่น ยังมองไม่เห็นค่ะ จูงหมาเนี่ยหมาชอบกระตุกเชือก อู้กลิ่นย่าง <laughs> กลิ่นย่างกุ้ง ได้กลิ่นกุ้ง ไม่มีคน เนี่ยค่ะดูสิตาโก้งงามงาม นู่นน่ะ โหงามจังเลยเนี่ย อุ้ยงามมากค่ะ นึ่งใส่ปลาก็อร่อยนะค่ะ สมัยสมัยเด็กๆอ่ะอยู่ ที่บ้านเนี่ยเขาไม่กินนะไม่มีไม่มีใครพากินเลยแต่พอ มาอยู่บ้านเมืองนี้แหละ ถึงได้รู้จาก YouTube ว่ามันเป็นผักที่กินได้ ไปดูซิมะเขือเทศต้นนั้นยังอยู่ไหมโอ้โหกลิ่นอะย่างนะคะ โอ้ดอกสีม่วงๆนี่ก็ยังทนนะเนี่ย อันนี้เป็นผักโขมเม็กซิกัน ขนาดนี้เขาก็ยังเก็บไปขายนะคะ โอ้ มะเขือเทศ เหนื่อย โอ้คนปั่นจักรยานอย่าเปิดเพลงนะ มะเขือเทศค่ะ อ๋อ นี่อีก ยังไม่ออกลูก นี่ค่ะ เขาปั่นเขาปั่นจักรยาน อยู่ต่างเมืองมันก็ดีตรงเนี้ยค่ะคนน้อย มันไม่เหมือนในซิตี้ โอ้ดอกนี้ยังไม่เคยเห็นสีสีนี้ส่วนมากจะเห็นเป็นสี เป็นสีบานเย็น เดี๋ยวบีบดูก่อนค่ะฝักรัก รักเมืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าขนาดเนี้ยค่ะนี่นี่ อ่อนๆเนี้ยเอาไปต้มกินกับน้ำพริกหวานเหมือนดอกเหมือนฝัก เหมือนฝักขจรบ้านเราเลยโอ้หลายฝักนะเนี่ยค่ะ โอ้นี่นี่ขนาดนี้ก็อร่อยอยู่ อุ้ยหลายฝักเลย ดูดอกดอกผักกาด หลายฝัก โอ้ ฝักรักเยอะจัง เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใช่แว่นแก้วหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เหมือนใบแว่นแก้วถ้าใช่นะจะดึงไปเลย แปะก๊วยต้นนี้ไม่มีลูกแน่ค่ะถ้ามีลูกจะเห็นแล้วจะมองเห็นแล้วค่ะอันนี้ไม่มีลูก แปะก๊วย ดอกไม้นั้นโรยแล้วค่ะแต่รุ่นใหม่กำลังจะบาน สีเหมือนกระโปรงนะเนี่ยสีสวย อันนี้ก็ยังสวยอยู่ นี่ค่ะ นี่ก็สวย อากาศดี นี่ก็ยังดูได้ อันนั้นก็ยังสวยอยู่ค่ะนั่นน่ะนี่ เล็กๆ แปะก๊วย ใบจะมีรสเปรี้ยวค่ะ ใบมีรสเปรี้ยวเก็บไปต้มน้ำดื่ม บำรุงความจำ ดอกสีขาวเดี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะใช่ อันนี้เป็นดอกแครอทป่า เป็นแครอทป่าค่ะ มันจะคล้ายกันกับดอก Poison Hemlock ค่ะ แต่อันเมื่อกี้เป็นแครอทป่า นี่ต้นหอมไกลหมื่นลี้ ไม่มีดอกแล้วนะคะ ดูซิมีผักอะไร ดูผักกาดนี่ค่ะ นี่ผักกาด มีซุป ผักหญ้า ดอกผักกาดเยอะเลย อากาศร้อนผักกาดไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีคนมานั่งชิงช้าของที่เราจะนั่งแล้วยังเนี่ย นี่ก็ไม่รู้ว่าคือดอกอะไร ดูกุหลาบโดดเดี่ยวก็สวยนะ นี่ สวยนะเนี่ยค่ะ สีของในจอมันไม่เหมือนของจริงโอ้สวยนะ <laughs> สวย ค่ะ โอ้โห ดูสิ ดู ยังอุตส่าห์ออกดอกอีกนะนั่นน่ะ โอ้ เชื่อเขาเลยกุหลาบเนี่ยค่ะ คราวนี้ก็จะขึ้นไปนั่งชิงช้า มีคนเดินมาข้างหลังตกใจเลย ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์ มาเยี่ยมอุตส่าห์มาแวะชม ไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆเพราะว่า จนป่านนี้หาวิธีที่จะกู้ password กลับมายังไม่ได้ค่ะก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายวิดีโอไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ